สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่อิงเช่นเคยนะคะ กับช่องของ theAllChurch แล้วก็รายการสอบเข้ามหาลัยฉบับวัยทีนค่ะ วันนี้พี่อิงจะมีสาระหรือว่าเนื้อหาแล้วก็เคล็ดลับในการเข้ามหาวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยไหน และก็คณะไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ episode ที่ผ่านมานะคะ พี่อิงก็ได้พูดนะคะ เกี่ยวกับการสอบเข้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง episode นะคะ ที่พี่อิงได้พูดเกี่ยวกับการสอบเข้ามหาลัยที่เป็นกสพทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะทันตแพทย์ แพทยศาสตร์ เภสัชศาสตร์ แล้วก็สัตวแพทย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยพี่อิงจะมีความพิเศษมากกว่าโดยที่น้องๆเนี่ยจะไม่แค่สอบเข้าแพทยศาสตร์ แล้วก็ทันตแพทย์นะคะ แต่ว่าสอบเข้าในมหาลัยต่างประเทศต้องทำอย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ ว่าจะมีวิธีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่อิงก็จะบอกว่าน้องๆรู้ไหมคะว่าเรียนแพทย์นะคะที่ต่างประเทศใช้เวลาแค่ สี่ ปีเท่านั้นค่ะ ในขณะที่ไทยนะคะ ใช้เวลา หก ปี แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างไร ทำไมถึงเรียนแค่ สี่ ปี วันนี้พี่อิงจะมาบอกให้ฟังกันค่ะ หลักสูตรแพทย์ที่เป็น สี่ ปีนะคะ ของต่างประเทศอย่างเช่นประเทศอเมริกานะคะ ก็คือน้องๆเนี่ยอย่างแรกเลยเรียน สี่ ปีค่ะ แต่ว่าน้องๆต้องจบปริญญาตรีก่อนนะคะ หรือว่าจบจากสาขาที่มีหน่วยกิตเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนี่ยตามที่เขากำหนดนะคะ ก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะ แล้วก็มี math ด้วย แล้วก็มีภาษาอังกฤษพื้นฐานต่างๆด้วยนะคะ โดยยิ่งที่เป็นคนไทยแล้วนะคะ การที่น้องๆจะเข้าเนี่ย น้องๆก็ต้องมีผลการทดสอบภาษาอังกฤษนะคะ ไอ เอล ส่วนมากก็จะเป็น เจ็ด ตั้งแต่ เจ็ด คะแนนขึ้นไปค่ะ คุณสมบัติอย่างแรกเลยนะคะ คือน้องๆต้องจบปริญญาตรีมาก่อนค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ น้องๆต้องจบปริญญาตรีมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นน้องๆเนี่ยค่ะ จะต้องมีหน่วยกิตที่เขากำหนดนะคะ โดยที่ปริญญาตรีที่น้องเรียนเนี่ย จะต้องมีฟิสิกส์เคมีชีวะพื้นฐานนะคะ โดยที่ต้องเข้าแลบด้วยนะคะ แล้วก็มีคณิตศาสตร์ด้วย มีภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ น้องๆเนี่ยจะต้องสอบเข้าได้นะคะ แล้วก็หากน้องๆที่เรียนปริญญาตรีสาขาอื่นๆมา เราจะทำยังไงล่ะคะพี่ ก็คือสมมติน้องๆเรียนบริหาร เรียน finance เรียนศิลปะต่างๆเนี่ยค่ะ แต่น้องๆอยากเข้า น้องๆสามารถเข้าไปเรียนที่ Pre-med School นะคะ Pre-med ก็คือวิชาการเรียนเก็บหน่วยกิตฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะคะ แล้วเขาก็จะต้องมีใบ cert จบออกมานะคะ ซึ่งจะสามารถไปยื่นได้นะคะ เสร็จแล้วยังไม่พอค่ะ น้องๆต้องยื่นคะแนน เอ็ม แคท นะคะ เอ็ม แคท ก็คือคะแนนที่น้องๆจะสอบเข้า คล้ายๆคะแนนสอบเข้ากสพทเลยค่ะ อันนี้คือเป็นคะแนนที่สำคัญที่จะทำให้น้องๆคัดเลือกเข้าได้นะคะ ต่อมานะคะ น้องๆก็จะต้องมีชั่วโมงจิตอาสาด้วย แล้วก็การไปดู ใน lab หรือว่าดูการทำงานของคุณหมอจริงๆนะคะ แล้วก็น้องๆก็ต้องมีการทำกิจกรรมร่วมกับสังคมด้วยนะคะ เพื่อยื่นเป็น portfolio นะคะ เมื่อน้องมีคะแนนแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไปยื่นโดยตรงกับคณะได้เลยนะคะ น้องๆก็จะต้องผ่านระบบกลางหรือว่าระบบที่เรียกว่า AMCAS นะคะ หรือว่า AMCAS นะคะ ย่อมาจาก American Medical College Application Service ค่ะ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะนำคะแนนไปที่ตรงนั้นนะคะ แล้วน้องก็จะสามารถเลือกมหาวิทยาลัย สามสี่ แห่งได้ แล้วก็หรือมากกว่านั้นได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นน้องๆก็จะ ได้รับการเรียกหลังจากนั้นถ้าน้องๆติดนะคะ หรือว่าก็คือการคัดเลือกนั่นเองนะคะ คล้ายๆกสพทบ้านเราเลยค่ะ แต่ว่าของเขาเนี่ยก็จะเป็นในเวอร์ชั่นของอเมริกาใช่ไหมคะ แต่ถ้าอย่างประเทศอื่นก็จะมีระบบแบบอื่นนะคะ อย่างเช่นฟิลิปปินส์น้องๆก็อาจจะสามารถยื่นได้เลยเป็นต้นนะคะ โดยที่อย่างเช่นฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะมี เอ่อ เอ็น แมท หรือว่า เอ็น เอ็ม เอ ที นะคะ การสอบเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน อย่างอเมริกาก็จะสอบเป็น เอ็ม แคท ใช่ไหมคะ แต่ว่าฟิลิปปินส์ก็จะเป็น เอ็น แมท ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะคะ ว่า บริบทสอบกลาง หรือว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะใช้ข้อสอบอย่างไร แต่ว่าเขาก็จะมีระบบพิจารณาระบบกลางนั่นเองค่ะ หากน้องๆได้รับการคัดเลือกแล้วนะคะ เขาก็จะมี interview หรือว่าการสัมภาษณ์นะคะ ก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ แล้วค่าเรียนนะคะ เยอะไหมน้อยไหมเท่าที่ไทยไหมคะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายการเล่าเรียนนะคะ น้องๆอาจจะคิดว่า เฮ้ยมันเท่ากันกับที่ไทยไหมหรือว่ามันสูงกว่า พี่ขอบอกเลยว่ามันสูงกว่ามากเลยค่ะ เรียนที่สหรัฐอเมริกานะคะ ค่าเฉลี่ยรวมๆทั้งหมด ค่าเล่าเรียนทั้งหมดก็ประมาณ สิบสอง ล้านบาทค่ะ ยังไม่รวมค่าที่พักแล้วก็ค่ากินค่าอาศัยอยู่เนี่ยค่ะ แต่ว่าผลการตอบรับหรือว่าผลตอบแทนในขณะที่เราจบมาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าไม่มีเงินเนี่ยทำยังไง จริงๆการเรียนหมอเนี่ย เขาจะมีให้กู้นะคะ แล้วก็ให้กู้หรือให้ยืมนะคะสำหรับทุกคนหรือว่าอาจจะมีทุนด้วยเป็นต้นนะคะ ซึ่งน้องๆจบมาเนี่ยก็คล้ายๆกยศบ้านเราเลยค่ะ น้องๆจบมาก็สามารถที่จะ ใช้ ตาม เงินเดือนหรือว่าใช้เหมือนผ่อนทีละเดือนละเท่านี้เท่านี้ ซึ่งขึ้นอยู่กับข้อตกลงที่น้องๆทำไว้ก่อนกู้นะคะ บางคนอาจจะเช่นอาจจะเช่นคืนเดือนละหนึ่งร้อยดอลหนึ่งพันดอลหรือบางคนคืนเดือนละ ขั้นต่ำตามเงินเดือนที่ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยน้องๆสามารถยืมกู้ยืมได้นะคะ แล้วก็สามารถกู้ยืมได้ปุ๊บน้องๆเรียนจบน้องๆอยากเรียนต่อ Resident หรือว่าแพทย์เฉพาะทางนะคะ น้องๆก็สามารถยืมต่อได้จนกว่าน้องๆจะทำงาน แล้วก็ได้รายได้จริงๆนะคะ จึงสามารถคืนได้เช่นกันค่ะ ซึ่งการเรียนที่สหรัฐอเมริกานะคะ มันจะเป็นหลักสูตรที่ สี่ ปีนะคะ รวดเร็วกว่าที่ไทย แต่น้องๆก็ต้องจบจากปริญญาตรีเช่นกัน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาต้องการนะคะ คนที่มีวุฒิภาวะนะคะ ในช่วงถึงประมาณวัย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย จะเป็นวัยที่เราจบจากปริญญาตรีแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีวุฒิภาวะระดับหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนแพทย์นะคะ แล้วก็เขาก็ต้องการคนที่ต้องการที่จะมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจอยากเป็นแพทย์จริงๆนะคะ ซึ่งสำหรับทุกคนเนี่ยค่ะ พี่อยากให้กำลังใจว่าสำหรับบางคนเนี่ย อาจจะมารู้ตัวเช้าอยากเป็นแพทย์หรือว่ามีการเรียนรู้ที่ค่อนข้างเหมาะกับต่างประเทศมากกว่าที่ไทยนะคะ พี่อิงก็อยากให้กำลังใจแล้วก็อยากหนุนใจให้น้องๆเนี่ยทำตามความฝันได้เลยค่ะ พี่อิงเชื่อว่าถ้าน้องๆอยากเป็นหมอเนี่ย เกิดมาเนี่ยเราก็ต้องได้เป็นหมอนะคะ เราควรได้เป็นหมออย่างที่เราฝันไว้นะคะ ไม่ว่ายังไงนะคะ พี่อิงก็ขอให้น้องๆทำตามความฝันนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเตรียมตัวแล้วก็วางแผนดีๆด้วยนะคะ แล้วก็น้องๆสามารถนำข้อมูลของที่พี่อิงบอกไปพิจารณาได้ หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถ inbox หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ส่วนอาทิตย์หน้านะคะ พี่อิงจะมีเกร็ดความรู้ดีๆอะไรหรือว่าการเรียนต่อในมหาลัย เกร็ดความรู้และก็เทคนิคที่จะนำไปใช้นะคะ น้องๆสามารถติดตามได้ในช่อง theAllChurch ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้เช่นกันค่ะ ก็คือรายการต่อไปรีวิวต้นไม้สุดที่รักนะคะ ของพี่นานา วันนี้พี่นานาจะมีต้นไม้อะไรหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีความพิเศษอย่างไร อย่าลืมติดตามกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ขอลาไปก่อนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ